เอาล่ะครับ พร้อมกันหรือยัง วันนี้เราจะมาทลายความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อที่แบบ มันคอยฉุดรั้งเราไว้มานานแสนนาน โดยเราจะเอาความรู้จากตำนานอย่างอาร์โนลด์ ชวาร์เซเน็กเกอร์มาบวกกับงานวิจัยวิทยาศาสตร์ล่าสุด ที่จะเปลี่ยนร่างกายให้กลับมาฟิตปั๋งเหมือนตอนอายุ 40 กันอีกครั้งหนึ่งเลย คืออย่างนี้นะครับ มันมีภัยเงียบอย่างหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับร่างกายของพวกเราทุกคนอยู่ตอนนี้เลย มันมาแบบช้าๆ เนิบๆ จนเราอาจจะไม่ทันได้สังเกต แต่มันกำลังขโมยพละกำลังและพลังงานของเราไปทุกๆ ปีเลยครับ นี่คือเรื่องจริงที่น่าตกใจมากเลยนะครับ พอเราอายุแตะเลข 3 ปุ๊บเนี่ย ร่างกายมันจะเริ่มกระบวนการสลายกล้ามเนื้อทันทีเลยครับ ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกภาวะนี้ว่าซาโคเพเนียนะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือภาวะกล้ามเนื้อลีบตามวัยเนี่ยแหละครับ คือสาเหตุที่ว่าทำไมแค่เดินขึ้นบันไดก็เริ่มหอบทำไมระบบเผาผลาญมันช้าลง แล้วเรี่ยวแรงมันก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆ แล้วที่มันน่ากังวลกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือพอเราอายุ 60 ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ไอ้อัตราการสลายกล้ามเนื้อเนี่ย มันสามารถเร่งสปีดขึ้นเป็น 2 เท่าได้เลย ลองนึกภาพตามสิครับว่าพละกำลังที่เคยมี มันหายวับไปเร็วขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ข่าวร้ายซะทีเดียวนะครับ อาโน่เขาพูดไว้ชัดเจนเลยครับว่าปัญหานี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอเลยนะ แต่มันเกิดจากความเข้าใจผิด ซึ่งนั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราแก้ไขมันได้ วันนี้เราจะมานับถอยหลัง 5 เคล็ดลับเด็ด ๆ ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้ว ว่าจะทวงความแข็งแกร่งกลับคืนมาได้ยังไง และบอกเลยว่าข้อที่1เนี่ยคือข้อที่คนส่วนใหญ่พลาดกันทุกวี่ทุกวัน ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เอาละมาเริ่มกันที่ข้อที่ 5 เลยครับ นั่นก็คือเติมเชื้อเพลิงให้ถูก ลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่าการฝึกของเราเนี่ยมันเหมือนเครื่องยนต์ที่แบบโคตรทรงพลังเลย แล้วเชื้อเพลิงที่ว่าเนี่ยก็คือโปรตีนนั่นเองครับ ถ้าเราไม่มีเชื้อเพลิงดีๆนะ เครื่องยนต์มันก็ไม่มีทางทำงานได้เต็มที่แน่นอน ที่น่าสนใจก็คือ พอเราอายุมากขึ้นร่างกายมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า anabolic resistance ครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ ก็คือร่างกายเรามันเริ่มดื้อครับ ดื้อต่อการเอาโปรตีนไปใช้ซ่อมแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อ มันเลยทำให้เราต้องการโปรตีนในปริมาณที่มากขึ้นกว่าตอนหนุ่มๆสาวๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันนั่นเองครับ แล้วก็ไอความเชื่อเก่าๆ ที่เคยได้ยินกันมาว่าร่างกายดูดซึมโปรตีนได้แค่ครั้งละ 30 กรัมเนี่ย โยนมันทิ้งไปได้เลยครับ มันไม่จริงอีกต่อไปแล้ว งานวิจัยใหม่ๆ เขาชี้ชัดออกมาแล้วนะครับ ว่าร่างกายเราเน่ะเจ๋งกว่านั้นเยอะ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย การที่เราได้รับโปรตีนเยอะขึ้นต่อมื้อ กลับเป็นผลดีซะอีกครับ อ้าว แล้วต้องกินเท่าไหร่ล่ะ เป้าหมายง่ายๆเลยนะครับ คือประมาณ 0.6 ถึง 1 กรัม ต่อน้ำหนักตัวเป้าหมาย 1 ปอนด์ หรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นอีกสำหรับคนอายุ 50 ปีขึ้นไปนะ พยายามกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อย 40 กรัมในแต่ละมื้อเลยครับ เพื่อที่จะเอาชนะไอ้ภาวะดื้อโปรตีนที่ว่าให้ได้ มาต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่ 4 ครับ สร้างกล้ามเนื้อตอนหลับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก คนส่วนใหญ่เลยนะ ชอบคิดว่ากล้ามเนื้อเรามันถูกสร้างตอนอยู่ในยิม แต่ความจริงแล้วกระบวนการซ่อมแซมแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่เราหลับสนิทนี่แหละครับ ลองดูข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นนี้สิครับ มันน่าทึ่งมากเลยนะ เขาเอาคน 2 กลุ่มมาไดเอทเหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่กลุ่มที่นอนแค่ 5.5 ชั่วโมงเนี่ย น้ำหนักที่ลดลงไป กลับเป็นมวลกล้ามเนื้อสัก 80%ในขณะที่กลุ่มที่นอนเต็มอิ่ม 8.5 ชั่วโมง สามารถรักษากล้ามเนื้อไว้ได้ แล้วก็ลดแต่ไขมันเป็นส่วนใหญ่ เห็นหรือยังครับว่าการอดนอนมันทำลายความพยายามในยิมของเราได้มากขนาดไหน แล้วจะทำยังไงล่ะ ง่ายๆเลยครับ 3 ขั้นตอนเท่านั้น 1. ตั้งเป้าเลยครับว่าจะนอนให้ได้ 7-9 ชั่วโมงทุกคืน 2. พยายามออกไปรับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้า เพื่อเป็นการตั้งค่านาฬิกาชีวิตในร่างกายเรา และ 3. ลองเช็คระดับวิตามินดีดูครับ เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญมากๆในการสร้างเมลาโทนิน หรือที่เรารู้จักกันว่าฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนั่นเอง มาถึงข้อที่ 3 กันแล้วครับ ในโลกของอาหารเสริมที่มันมีอยู่เต็มไปหมดเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นครับ ที่พิสูจน์แล้วว่าของจริงได้ผลจริง ปลอดภัยจริง ไม่ใช่แค่การตลาดชวนเชื่อ นั่นก็คือครีเอทีนกับคาเฟอีนครับ ครีเอทีนเนี่ยจะช่วยให้กล้ามเนื้อเรามีพลังงานมากขึ้นทำให้เรายกได้หนักขึ้น ฟื้นตัวเร็วขึ้น แถมยังช่วยบำรุงสมองอีกด้วยนะ ส่วนคาเฟอีนก็จะช่วยเพิ่มความอึดความทน ลดความรู้สึกเหนื่อยทำให้เราฝึกได้หนักขึ้น นานขึ้น ปริมาณที่แนะนำง่ายๆเลยก็คือครีเอทีน 3-5 กรัมต่อวัน ส่วนคาเฟอีนก็ประมาณ 200-400 มิลลิกรัม หรือกาแฟสัก 2-4 แก้วก่อนออกกำลังกายครับ เคล็ดลับข้อที่ 2 ครับ เลือกอาหารเสริมให้เป็น คือพอเราเดินเข้าร้านขายอาหารเสริมที่ไรเนี่ย โอ้โหคำโฆษณามันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือ ส่วนใหญ่มันเป็นแค่การตลาด เราต้องเลือกเฉพาะสิ่งที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ครับ คำถามคือเราจำเป็นต้องกินอาหารเสริมทุกอย่างที่เขาโฆษณาจริง ๆ หรอ คำตอบคือไม่เลยครับ พื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ คืออาหารหลักที่ดี การนอนที่มีคุณภาพ และก็การฝึกที่ถูกต้องจำไว้ว่าอาหารเสริมมันเป็นแค่ตัวเสริมเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ตัวหลัก แล้วอะไรล่ะที่ควรเลือก ตัวจริงที่แนะนำเลยนะ คือเวย์โปรตีน อันนี้จะช่วยให้เราได้รับโปรตีนครบตามเป้าหมายได้ง่ายขึ้น โอเมก้า 3 จากน้ำมันปลา ที่ช่วยลดการอักเสบและรักษามวลกล้ามเนื้อ แล้วก็วิตามินดีที่คนส่วนใหญ่ขาดกัน ส่วนตัวสำรองอย่าง BCAA เนี่ยนะ บอกเลยว่าถ้าเรากินโปรตีนจากอาหารหลักหรือเวย์ถึงอยู่แล้ว ก็แทบไม่มีความจำเป็นเลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อที่ 1 ข้อที่สำคัญที่สุด นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปเลยนะครับ และมันคือกุญแจดอกสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพการสร้างกล้ามเนื้อที่แท้จริงของเรา หัวใจของการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า mechanical tension หรือแรงตึงเชิงกลครับ มันเหมือนกับการที่เราส่งสัญญาณไปบอกร่างกายว่า เฮ้ กล้ามเนื้อส่วนนี้โดนใช้งานหนักมากนะ ต้องรีบสร้างให้มันใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นด่วน ซึ่งไอ้แรงตึงที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้สูงสุดใน 1 ถึง 2 ครั้งสุดท้ายของแต่ละเซตที่เรายกจนเกือบหมดแรง ด้วยท่าที่ถูกต้องเป๊ะๆนั่นเองครับ แล้วจะฝึกยังไงให้เกิดแรงตึงที่ว่านี้ ง่ายๆ 4 ข้อครับจำไว้ให้ดีนะ 1. เน้นท่าฝึกที่ใช้กล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนพร้อมกัน อย่างพวกท่า squat deadlift press 2. ฝึกให้เต็มช่วงการเคลื่อนไหว 3. ท้าทายตัวเองในทุกเซตที่เล่นจริง ๆ จนเหลือแรงยกต่อได้อีกแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้น และ 4. ฝึกกล้ามเนื้อแต่ละส่วนซ้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์จำไว้ว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะครับ มาทบทวนกันเดี๋ยวเร็วอีกทีนะครับ 5 เคล็ดลับทวงคืนความฟิต ข้อ 1 ฝึกอย่างมีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงตึงเชิงกล ข้อ 2 เลือกอาหารเสริมที่จำเป็นจริง ๆ ข้อ 3 ใช้ตัวช่วยอย่างครีเอทีนและคาเฟอีน ข้อ 4 นอนหลับให้มีคุณภาพเพื่อซ่อมสร้างกล้ามเนื้อ และข้อ 5 เติมเชื้อเพลิงด้วยโปรตีนให้เพียงพอจำไว้นะครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไปแน่นอน เอาละครับ ทีนี้เราอยากได้ยินจากทุกคนบ้างแล้ว มีเคล็ดลับข้อไหนที่ทำกันอยู่แล้วบ้างครับ แล้วข้อไหนที่ฟังแล้วแบบ เฮ้ย จริงเหรอ รู้สึกประหลาดใจที่สุด ลองเลือกมาแค่ข้อเดียวก่อนก็ได้ครับ แล้วเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลย การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มันเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ เสมอครับ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนแข็งแรงขึ้น และมีสุขภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วพบกันใหม่ครับ